โจ what's up ดีวัยรุ่นเมกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราอยู่กันในเกมมือถือและคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า Darkest Day นะท่านผู้ชมนะเป็นเกมว่าแนวอ่าเอาชีวิตรอดนะครับ บนโลกที่ล่มสลายนะครับจากซอมบี้นะคนดูนะเออก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปเลยนะท่านผู้ชมนะเว้ยวันนี้เราจะมาแบบเซตหยอดสุดต่อสี่หมอสองห่อใส่ไข่กันนะ ก็วิธีการโหลดวิธีการสมัครอยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะสำหรับเกมนี้เนาะท่านผู้ชมเนาะนี่เนี่ยยิงซอมบี้ลากหัวตึงๆสักหน่อยละกัน มาแล้วว่ะ เอ้ยเอาดิ เอาดิสวยครับพี่โคตึงโคตึงเอาว่ะคนดูเดี๋ยวเราไปทำภารกิจกันนะท่านผู้ชมนะอ่า เกมนี้ก็อย่างที่บอกนะครับว่าลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะผมทำสอนลงไว้แล้วนะ ไปเว้ยไปเว้ยโอเค เราจะไปลุยกันเลยนะครับคนดูนะ ก็มันมีให้เล่นในส่วนของคอมพิวเตอร์ พี ซี ด้วยนะครับ แล้วก็ในส่วนของมือถือด้วยเปิดทดสอบถึงวันที่ สาม มีนานะท่านผู้ชมนะรีบไปเล่นกันนะจ๊บ โอเค เราขับรถกลับไปกันก่อน โอเคคือรถฮะ นี่ไปจุดต่อไปนะครับ คนดูเกมนี้ก็เล่นกับเพื่อนได้นะออนไลน์ได้นะครับ อ่าอันนี้ผมเล่นบนเวอร์ชันคอมนะโอ้ภาพโคตรสวยอะบอกเลย สวยจัดจัด ยาฮู <coughs> Take it easy ขับไปยังจุดต่อไปนะครับ map ค่อนข้างใหญ่นะเกมนี้นะคนดูนี่ map ใหญ่มากนะครับดูดิโอ้เหมือนเล่น จี ที เอ เป็นแนวแบบว่า ที พี เอส ต่อสู้ คล้ายๆกับเจ้าตัวเกมมา State of Decay นะครับผสมกับ Scum DayZ เลยพวกนี้นะครับท่านผู้ชมโบ บากะ เอาเว้ยเว้ยมาจุดนี้ครับเราต้องมาเปิดอ่าในส่วนของเสาไฟฟ้าตรงนี้นะครับท่านผู้ชมนะ ไปไปไป บูนแบม โอ้แบม ลงครับ ไม่ตายซะด้วยตัวนี้ อุ้ย มากันเต็มเลยว่ะมากันเต็มเลยว่ะคนดู เอาดิโหซอมบี้ถึกนะนี่อันนี้ อุ้ย หลบผมมาก่อนครับคนดู เอาดิเอาดิสวยครับเรียบร้อย โคตึง มาฮะอ๋อกดตรงนี้มันคืออะไรเนาะตรงนี้กด E โอเค นี่เปิดจุดครับเปิดจุด วู้ฮู้ easy อันนี้เรามาเปิดจุดก่อนนะครับเราเล่นตาม quest อยู่นะตอนนี้นะครับ เรียบร้อยแล้ว ภารกิจ level up นะเป็นมีระบบเลเวลด้วยนะเกมนี้นะท่านผู้ชม โอเคทีนี้ลงไปข้างล่างครับ ลงมาข้างล่างก่อนนะฮะ เนี่ยกำลังจะมืดเลยนะคนดูนะตอนนี้โอ้ภาพสวยมากอะคนดูดูดิอันนี้ผมปรับภาพสุดเลยนะครับ ปรับสุดแล้วนะท่านผู้ชมนะอันนี้ เอาเรื่องจัดจัดเอาเรื่องจัดจัด ไป ภาพสวยภาพสวยนี่เวอร์ชันคอมนะจ๊ะบอกก่อนไม่ใช่เวอร์ชันมือถือนะจ๊ะ โอเคซอมบี้แถวนี้เต็มเลย ลากหัวก่อนโอ้โหซอมบี้ถึกนะคนดูอันนี้ ซอมบี้ถึกซอมบี้ถึก ซอมบี้ถึกซอมบี้ถึกคนดูต้องลากให้โดนหัวนะครับคนดู สวย เฮ้ยมันไปไหนวะน่ะ อุ้ยปืนเราไม่ค่อยไม่ค่อย work เลยนะคนดู นี่อัดหัวเลยครับสวย วู้ฮู้ easy เอาว่าเอาว่าโชว์ตึงโชว์ก๊อตสักหน่อยสวยทีนี้ทำอะไรต่อขอให้เก็บชิ้นเนื้อนะท่านผู้ชมนะ เดี๋ยวหาของแถวนี้ก่อนที่จริง quest มันอยู่ข้างหลังเรานะครับ จะเหมือนกับแนว State of Decay เลยนะเนี่ยคนดู มีการแบบว่าหาของอะไรพวกนี้ด้วยนะครับ Yeah very good boy เอาละมาตรงไหนต่อฝั่งนี้ใช่ไหม ไหนมาให้เราเดินไปไหน Explore คืออะไรแถวนี้ หาของแถวนี้หรือเปล่า รูดของให้หมดครับ เนี่ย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 อันนี้หรือเปล่าวะ Explore Furniture คืออะไรอะ ฝั่งนี้หรือเปล่าวะ อึ๊บโอเคอ๋อนี่ไงเก็บหาของแถวนี้นะครับให้เรียบร้อย โอเค คุยกับเพื่อนเราก่อนโอลิเวอร์ map โอเคไปจุดนี้ fast move โอเค let's go นี่มาแล้วนะจ๊บ กลับมาที่แคมป์ของเรานะท่านผู้ชมนะรูปแบบการเล่นเนี่ยมีแบบว่า safe house เหมือนกับเจ้าตัวเกม State of Decay มากเลยนะท่านผู้ชมนะผมพูดเลย มีเรื่องกลางคืนนะครับกลางคืนซอมบี้อาจจะโหดหน่อยนะเพราะฉะนั้นต้องระวังนะเวลาเราเล่น Very good boy alright let's move it understand โอ้ยโทษโทษโทษเพื่อน ผมต้องโหลดกระสุนก่อนเหมือนปืนจะเริ่มพังนะท่านผู้ชมนะ โอเคไปลุย แปดร้อยกว่าเมตรเหรอวะคนดูเราเรียกรถได้ไหมเนี่ยผมเรียกรถก่อนนะครับรถผมอยู่นู่นนู่นน่ะ ซัมมอนรถก่อน เรียกรถก่อนครับ นี่โอ้โห โคตรเท่ ยูฮู เอาเว้ยเอาเว้ย เอ๊เรียกรถมาโดยการ เอาโดรนมาส่งอ่ะคนดูเอาเรื่องจัดเลยอ่ะ ไปเพื่อน วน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 ออกตัวครับออกตัวครับ เร่งก็ออกจอดออกได้ไง ตัวตึง ยาฮู ไปก่อนไปก่อนเจ็ดร้อยกว่าเมตรเลยนะเนี่ยคนดู โอ้ไกลเหมือนกันนะเนี่ยทำไมเราไม่ fast move เอาวะคนดู เออแปลกอยู่นะ ทำไมไม่ fast move เอา ทำไมต้องมาขับรถใหม่ <laughs> บ้าเอ้ยฉันบ้าไปแล้วเนี่ยเพื่อน มาแล้วจับ โอเค ล่ามไอ้นี่ก่อน ว้าว ปิ้ว อะไรแจ็คไปไหนวะทีนี้ ลงมาแล้วเพื่อน ว่าไงแจ็ค พาแจ็คมาที่นี่นะท่านผู้ชมนะ โอเค I can see ไป police station ตรงนี้นะครับมีอะไรแน่ๆเลยตรงนี้ สวยสวย เสียงปืนนี่อาจจะทำให้ซอมบี้เข้ามาจู่โจมเราได้นะท่านผู้ชมนะ ฉะนั้นต้องรีบไปนะครับ เกมนี้ไม่ค่อยกินสเปคนะคนดูนะผมบอกเลย เดี๋ยวผมดูก่อนปืนเราโอ้นี่เรามี snipe แล้วนี่ว่า อ่า machete level ห้าโอเค equip สองแล้วกันอันนี้ดาบผมจะไว้ equip สองนะ นี่ snipe ใช่ไหมโอ้ยนี่ลูกซองโอเคลูกซองไม่เอา เดี๋ยวดูก่อนนี้เราใส่อะไรได้บ้าง ก็ได้อยู่นะคนดู ต้องมายิงไอ้พวกนี้แน่เลย เอาก่อนเอาก่อนเอาก่อนโอเคเราต้องบุกเข้าไปจริงๆด้วยนะท่านผู้ชมนะ อุ้ยอุ้ยเจ็บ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  อุ้ยมันยิงโคตรแรงอ่ะคนดู จะตายนะนี่จะตายนี่ โอ้โหโหดโหดโหดคนดูโหดโหดโหด เราไม่มี snipe ซะด้วยนะคนดู เอาก่อนเอาก่อนโอ้โหซ้ำคนล้ม ว้า แตกเลย โอ้โหดิซิโพเวอร์พักเกอร์ quest fail เลยนะท่านผู้ชมนะแป๊บนึง ผมต้องใช้ยาแน่ๆเลยว่ะ เดี๋ยว trade ก่อนนะครับ trade ของก่อนเราซื้ออะไรได้บ้างวะเนี่ยอันนี้ยาเหรอ ใช่ไหม เออนี่ยานะครับคนดูพันเก้าโอ้โหผมมีแค่นี้เองอะ อ่ะ ซื้อยาแล้วกันนะ แป๊บนึงนะล่ำยาก่อนเลยดิเรา เลขสี่ดิ โอเคเราไม่ได้ใช้แล้วตอนนี้ ผมมาดูปืนกันนะเราควรมี snipe ไว้นี่ใช่ไหมทำไมเราไม่มี snipe เลยวะคนดู อาวุธเราไปไหนกันหมดเนี่ย หนึ่งนะครับผมเปิดดูก่อนรับของก่อนโอเครับของรายวันให้เรียบร้อย snipe ก็ไม่มี โอ้ไม่ได้หรอคนดู ต้องบุกยึดอย่างเดียวไหน fast travel อยู่ไหนนี่ไง ไม่ใช่ต้องเป็นตรงนี้ตรงไหนวะที่เราโผล่มาตรงนี้เมื่อกี้นี่เลย อ๋อนี่ fast travel ได้จุดนี้ fast move fast move ไป ยาฮู ยังได้อยู่ยังได้อยู่แต่ทำไมปืนเราไม่ค่อยดีเลยวะเฮ้ย ไม่มีปืนอื่นเลยเหรอวะ นี่ไง snipe โอ้ผมว่าแล้ว เอาตรงนี้ก่อนนะครับ จิมอยู่ไหนจิมกูอยู่ไหนเนี่ย อ่า skill ผม up skill ก่อนนะ skill รีน แอดเจนโคดโอเคอันนี้ผมเอา stealth อันนี้อะไรวะเนี่ย ไฟ scope เหรอโอ้โห เดี๋ยวผมควรเอาอันนี้นะวิ่งไวหน่อย ฟึบมาอันนี้ stamina สิบสอง โอเครู้เรื่อง ผมเอาปืนเข้ามาใส่ก่อนนะครับนี่ snipe equip one โอเครู้เรื่องครับ ถ้า snipe อย่างเงี้ยได้อยู่ โอ้ เอาเรื่องจัด ต้องเข้ามาซุ่มยิงพวกมันนะท่านผู้ชมนะ มาเลยพี่ ติดบั๊กกันนี่ดูทรงติดบั๊กกันนี่อย่างงี้ โอ้ โอ้ จิมมี่เราน่าจะติดติดติดบั๊กอยู่นะท่านผู้ชมนะ โบอุ้ย อุ้ย สวย เอาวะเอาวะมาดิ อือ อือ reload กระสุนก่อน เราอยู่ข้างนอกโคตรเสียเปรียบอะคนดูตอนนี้ มันมีซอมบี้เข้ามาไง วะ มีอีกไหมมุมไหนวะคนดู อือ ต้องเข้ามานะครับซับเซตย่อมันก่อน อือ มันอยู่กันเยอะนะคนดูตรงนี้ แต่มันไม่รู้ว่าเราอยู่แถวนี้ นี่ล่วง สวย วู้ฮู้ บุกเข้ามา
Let's begin the mission to rebuild the police station.
อย่างชิวคนดู ได้ยึดแคมป์ใหม่แล้วเว้ย บุกยึดจากโจรนะท่านผู้ชมนะ เอาเรื่องจัด เอาว่าเอาว่า โอเคเรามาคุย quest กันก่อนนะครับกับอ่าสตีเวน สตีเวนฉันมาคุย quest กับนาย โอเครู้เรื่อง I'm fine let's go understand โอเค here we go ไปฮะทีนี้ ปึ๊บกดคุยกันเลย โอเครู้เรื่อง เปิดตะกร้าขึ้นมา โยโฮอะไรวะน่ะ เวลเจ็ด up สวยนี่มีการสุ่มปืนด้วยนะสุ่มปืนสุ่มอะไรพวกนี้นะครับ lucky block นะฮะ แต่ผมไม่มีใบนะท่านผู้ชมนะ ไม่มีใบนี่รถนะครับซื้อรถได้โอเครู้เรื่องโอ้ ซื้อตัวละครได้ด้วย โอเค what the heck ไปฮะทีนี้ ไปทำ quest ก่อนนะครับ เดี๋ยวรถผมอยู่ไหนวะรถอยู่ด้านบนนี่มา เดี๋ยว ฟันเลยดิ ใช้ใช้ดาบเป็นยังไงวะ โอเคใช้ดาบก็ถือว่าได้อยู่นะครับ ในเรามันมันก็ดีอยู่มันก็ work อยู่นะท่านผู้ชมนะแต่ว่า มันค่อนข้างเสียเปรียบนะท่านผู้ชมนะ เนี่ย มันยิงแบบนั้นเดียวตุยก็จริงนะ <laughs> แต่ แต่บอกว่าเเวลาเข้า fight เนี่ยมัน มันยิงพลาดไม่ค่อยได้นะท่านผู้ชมนะ เนี่ยเห็นไหม ก็โหลดได้ทีละนัดซะด้วยประเด็นน่ะ โอเคนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตัวเกม The Darkest Day นะท่านผู้ชมนะมาโหลดมาเล่นกันได้นะครับลิงก์โหลดเกมนี้อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะทั้ง iOS แล้วก็ Android นะครับแล้วก็คอมพิวเตอร์ พี ซี นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า